สวัสดีค่ะดิฉันปิยณีเทียมอมพรค่ะมาในช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาของการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะซึ่งหลากหลายเรื่องราวที่ประทับใจโดยเฉพาะการเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างๆเพื่อทรงงานและทรงนำความ เจริญทรงนำความดีสิ่งดีๆต่างๆไปสู่พื้นที่นั้นก็ยังคงถูกเผยแพร่ออกมาตามสื่อสารมวลชนอย่างต่อเนื่องค่ะวันนี้เรามีหนึ่งภาพประทับใจเป็นภาพของการเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการเสด็จพระราชดำเนินครั้งประวัติศาสตร์เช่นกันนะคะเพราะว่าในครั้งนี้เป็นการนำมาซึ่งโครงการในพระราชดำริที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการพัฒนาชาวเขาในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยด้วยค่ะพาคุณผู้ชมไปชมภาพพระบรมฉายาลักษณ์ภาพนี้กันก่อนนะคะเป็นภาพที่ปรากฏขึ้นแล้วก็ถูกระบุว่าบันทึกเอาไว้เมื่อ 18 เมษายน 2502 ค่ะเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนราษฎรชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงในตำบลสองพี่น้องอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีเมื่อ 18 เมษายน 2502 เนื่องจากมีพระราชประสงค์จะทรงช่วยเหลือชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่อยู่ห่างไกลนะคะ ถ้าย้อนไปในอดีตพื้นที่นี้ตำบลสองพี่น้องแห่งนี้ต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่สีแดงค่ะอันตรายมากๆแต่ทั้งสองพระองค์ไม่ทรงครั่นคร้ามแต่อย่างใดเสด็จพระราชดำเนินไปด้วยรถยนต์ในเส้นทางที่ยากลำบากกระทั่งไปถึงในครั้งนั้นนอกจากทรงสำรวจความเป็นอยู่ของชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงแล้วนะคะยังทรงสำรวจแม่น้ำเพชรบุรีด้วยเรือขุดที่ทำด้วยไม้ตะเคียนครั้งนั้นทรงผ่อนคลายพระราชอิริยาบถด้วยการทรงดนตรีบนเรือแล้วก็ล่องไปตามแม่น้ำเพชร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงชุดกะเหรี่ยงค่ะซึ่งนำความปลาบปลื้มมายังชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่มาเฝ้ารับเสด็จกันเป็นจำนวนมากนะคะ หลังจากครั้งนั้นเมื่อปี 2502 อีก 2 ปีต่อมาค่ะ 13 พฤษภาคม 2504 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่นั้นอีกครั้งด้วยรถจี๊ปพระที่นั่ง ได้มี ทรงพระดำเนินข้ามแม่น้ำนะคะที่สร้างเป็นสะพานไม้ไผ่เพื่อที่จะไปสำรวจป่าไม้ที่ป่าสงวนเขาล้างดาบประทับบนเรือขุดเพื่อทอดพระเนตรลำน้ำเพชร ซึ่งทรงทักทายประสบกนิกรทักทายชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงโดยรอบอย่างเป็นกันเองและทั้งสองพระองค์ยังทรงสงน้ำในแม่น้ำเพชรด้วยนะคะ หลังจากครั้งนั้นค่ะก็ยังได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยือนราษฎรชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่นี่อีก2ครั้งในปี 2511 และปี 2514 พระราชทานความช่วยเหลือมากมายค่ะ ทั้งเรื่องของยาเรื่องของความรู้ด้านสุขอนามัย เพื่อให้ชาวกะเหรี่ยงได้มีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้น และการเสด็จครั้งสุดท้ายนะคะ คือ 1 มิถุนายน 2514 ยังพระราชทานวิทยุทรานซิสเตอร์ขนาดใหญ่เอาไว้ นับว่าเป็นเครื่องเสียงที่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้นแหละค่ะ ให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านเอาไว้รับฟังข่าวสารบ้านเมืองด้วย ไปพูดคุยกับนางเพียรเจริญวัยอายุ 88 ปีนะคะ นางเพียรเป็นคุณแม่ แล้วก็ลูกสาวของนางเพียรก็คือนางน้อมเจริญวัย ทั้งสองคนเนี่ยเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังค่ะว่า พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาที่แม่น้ำเพชรใกล้กับบ้านของพวกตนเองมากเลย ตอนนั้นไม่มีถนนเข้ามาถึง ไม่ทราบว่าเสด็จมาถึงได้อย่างไร ชาวบ้านก็ไปเฝ้ารอกันริมฝั่งแม่น้ำแล้วก็ช่วยกันทำสะพานไม้ไผ่ในช่วงนั้นเนี่ยบรรยากาศสวยงามค่ะ ดอกอินทนิลบาน ชาวบ้านก็ปลื้มปิติมาจนถึงทุกวันนี้ที่ได้ชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด และไม่ถือพระองค์ ซึ่งยังพระราชทานพระบรมราชานุญาตนะคะ ให้ชาวบ้านที่เล่นน้ำกันอยู่บริเวณนั้นก็เล่นกันไปได้ตามปกติค่ะ
พอทำใจแก้วก็ ไหนว่าผมก็จะเด็ก
เสด็จ กับพระราชินี
หลานที่นี้ด้วยสิ
ค่ะแล้วตอนนั้นคุณยายก็ อยู่ในเหตุการณ์
ก็ไปดูแกจะเด็กมา
ที่บอกว่ามาหลายครั้ง
หลายครั้งเลย ตอนหลังก็ไม่รู้ว่ามันนานแล้วหลายปีแล้ว
ค่ะ ก็คือเห็นท่านเสด็จมาอีกเห็นพระองค์เสด็จมาอีก
สองคน เห็นแกเสด็จมา
จำได้ไหมคุณยายจำหน้าพระพักตร์
ได้
เหรอคะ
จ้ะ
เข้าไปดูใกล้ๆเลย
ใกล้ๆเลยอ่ะ
ค่ะ
แค่นี้แค่รถเนี่ย
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงคะคุณยาย
ปลื้มอกปลื้มใจอ่ะเห็นไงออกมานะ
ค่ะ
ดีใจปลื้มปีอ่ะ
เราเห็น
เสด็จมาบ่อยจ้ะแกเสด็จมาบ่อยมาก
ค่ะ อืม เราได้เห็น
เห็นเข้าไปเย็นแต่งชุดกระเรียง
พระองค์ใกล้ๆค่ะ
ป้าเนี่ยแต่งชุดกระเรียงเข้าไป
เข้าเขียงได้
เย็นเท้าแกเลย
เหรอคะโอ้
สมัยนั้นน่ะแต่ว่าป้าอายุ12แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ 66กี่ปีเราไม่รู้
ค่ะ แล้วตอนนั้นแต่เราเด็กๆรู้สึกยังไงคะ
ดีใจเนอะเห็นแกดีใจแบบปลื้มใจว่ามีบุญวาสนาได้เห็นแกกินเคียงอ่ะ
อืม อืม
ไม่มีใครเข้ามาเป็นป่าทึบอะป่าทึบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใคร แบบทางอำเภอทางจังหวัดก็ไม่มีใครมา คือว่าไก่ปืนเที่ยง
ค่ะ
คนในนี้นะ
ค่ะ
คือตัดจากโลกภายนอกคือว่า ข้าวก็ต้องปลูกกินเองอะไรต่ออะไรไอ้เรื่องการรักษาพยาบาลอะไรนี่ก็ต้องอาศัยน้ำมนต์หมอผีอะไรเนี่ยคลอดลูกอะไรต่ออะไรนี่ก็ต้องมีหมอตำแยอะไร ก็คือ พึ่งพาตัวเองทั้งหมด แกมาแจกวิทยุด้วย
อืมวิทยุสื่อสาร
วิทยุไอ้ เครื่องใหญ่ๆทรานซิสเตอร์ที่ใช้ถ่านเยอะๆบางบ้านยังมีอยู่
ค่ะ โอ้มาแจกเหรอคะ
มาแจกเฉพาะกำนันผู้ใหญ่
อ๋อให้ชาวบ้านได้รับทราบข่าวสาร
ครับ แม่น้ำไหลผ่านแกก็ มาเล่นน้ำ
อืมพระองค์ได้ส่งน้ำ
สูงน้ำคนเก่าๆที่แกงอาจารย์เนี่ย
อืมค่ะ
เขาได้เล่นน้ำกันในหลวงก็เยอะหลายคนเขาเคยเล่าให้ฟัง
ค่ะ เล่าว่ายังไงบ้าง
เล่า ชื่อ เรียกว่าเขาชื่อ ยามจิตเนี่ยเขาว่าเขาเล่นเขาเล่า ว่าเป็นกันเอง เป็นกันเอง
ทุกคนที่ได้ย้อนรำลึกถึงความหลังครั้งนั้นให้ผู้สื่อข่าวเราได้ฟังคุณผู้ชมจะเห็นว่าแต่ละคนมีสีหน้ามีดวงตาที่สดชื่นแจ่มใสมีความปิติที่ยังคงอยู่ในหัวใจของพวกเขาตลอดเวลานะคะปัจจุบันชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงที่นี่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม
ป้ายนี่เราก็เปลี่ยนเป็นครั้งที่
ซึ่งชาวบ้านก็พาเราไปดูสภาพแม่น้ำเพชร
ทักไม้นี่ก็เปลี่ยนเพียงแต่ว่า ตัวหนังสือทุกตัวนี่
สถานที่ประวัติศาสตร์ที่อยู่ในความทรงจำของชาวบ้านทุกครัวเรือนเนื่องจากในอดีตทั้งสองพระองค์ได้ทรงพักผ่อนพระราชอิริยาบถ
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยครับครับ เตรียมเอาไว้แล้วครับ ครับ
โดยเล่าว่าในอดีตนั้นน้ำบริเวณนี้จะใสมากจนถึงกับเห็นตัวปลาเลยค่ะ
ในภาพนั้นก็มีที่ ท่านผู้ว่าจากแล้วก็มี กับ
มาครับมาครับเดินเข้าไปฝั่งนู้นมาแน่นั่นนะมาวันที่26
พระราชินีก็ ท่าน
เมษายนนะครับเอารถมาจอดตรงเหนือขึ้นมองข้างบนเนี่ยครับท่านขับรถมาเองมาจอดตรงนั้นนะ
แล้วมีใครตามมา กี่คน
ก็ เพราะมีหลายคนครับมากันที่ตามเสด็จมากันมากครับ
นับเป็นความประทับใจของชาวบ้านนะคะ
ส่วนราชพฤกษ์ส่วนกระพี้จันทร์นั้นสีม่วง
แล้วก็จุดนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ บ่งบอกถึงสายพระเนตรอันยาวไกลค่ะทรงเข้าถึงหัวจิตหัวใจของชาวไทยเชื้อสายกะเหรี่ยงให้หันมาประกอบอาชีพสุจริตไม่ทำไร่เลื่อนลอยมีสุขภาพอนามัยที่ดีขึ้นแล้วก็ยังภาคภูมิใจที่ที่นี่นั้นเป็นต้นแบบโครงการพระราชดำริในหมู่บ้านชาวไทยภูเขาตามมาอีกหลากหลายโครงการด้วยค่ะ